โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่ไปรับชมด้วยกันครับวันนี้ผมภูมิเพ AraFamily เนาะก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมถังซาน 3D เช่นเคยเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวในส่วนตัวของระบบนะครับทะลวงวงแหวนวิญญาณเนาะก็สำหรับระบบทะลวงวงแหวนวิญญาณนี้นะครับเราจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเลเวล 56 แล้วนะครับตอนนี้ผม 56 แล้วก็เลยสามารถรีวิวให้เพื่อนๆดูได้เนาะแล้วก็ในส่วนตัวของระบบนี้เนี่ยเป็นระบบที่ทำให้เรานะครับสามารถตีบวกนะหรือว่าทะลวงวงแหวนเนี่ยจาก 50,000 ปีเป็น 60,000 ปี 70,000 ปี 80,000 ปี 90,000 ปี 100,000 ปีได้จากระบบนี้นะครับแล้วก็เทคนิคในการตีบวกแล้วก็ทะลวงเนี่ยหาของมาอัพเนี่ยยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบแล้วกันเนาะโอเคก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันครับผมขอแนะนำนะครับบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน 100% เพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาด้วยกันแล้วทั้งหมด 6 ปีนะครับแล้วก็บริษัทของเขารับเติมในส่วนของเกมถังซาน 3D และอีกหลากหลายเกมเลยสามารถเข้าไปดูที่เพจได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ใต้ล่างคลิปนี้เนาะแล้วก็บริษัทของเขานะครับรับเติมในเปิดทำการทุกวันไม่มีหยุดตั้งแต่ 10 โมงเช้าอย่างตี 2:30นะครับโอเคนะพูดบ่อยจนหลอนแล้วนะครับนะอ่ะ สำหรับใครที่รู้เนาะนะครับว่าเมื่อเราเลเวล 56 แล้วนะครับตรงนี้นะมันจะมีในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ขึ้นมานะครับในส่วนตัวของแพ็กเกจราคานะครับ729 บาทเนี่ยเราจะได้ในส่วนตัวของ ปราณบรรพการใช่ไหมซึ่งปราณบรรพการตัวนี้เนี่ยเป็นแค่ 60,000 ปีนะครับมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยทะลวงวงแหวน 50,000 ปีไป 60,000 ปีได้แค่นั้นไม่สามารถทะลวงไปถึงแสนปีได้นะครับนะโอเคแล้วก็ในส่วนตัวของระบบที่ปลดล็อกมาตอนเลเวล 56 นะครับก็คือระบบทะลวงนะครับทะลวงวงแหวนก็คือคลิกไปที่ตรงนี้นะ วิญญาจารย์นะครับแล้วก็เลือกวิญญาจารย์นะครับตรงนี้ตัวอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เลือกในส่วนตัวของวิญญาณยุทธนะครับหรือก็คือวงแหวนวิญญาณเนาะแล้วเลือกเอานะครับว่าเราอยากตีในส่วนตัวของวงแหวนชิ้นไหนสมมุติผมอยากทำปูกระดูกใช่ไหมครับผมอยากทำวงแหวนตัวนี้เนาะสมมุตินะ ผมก็คลิกไปครับแล้วก็กดพัฒนา จากปกติเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตได้นะว่าปกติถ้าใครยังไม่ถึงเลเวล 56 เนี่ยจะมีแค่ 2 ระบบนี้ครับก็คือระบบตีบวกเลเวลเลเวลของวงแหวนใช่ไหมแล้วก็สืบทอดวงแหวนนะครับก็คือเอา status ทุกอย่างเนี่ยจากอีกวงแหวนหนึ่งเนี่ยสืบทอดไปให้อีกวงแหวนหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วในส่วนตัวของวงเรียกได้ว่าเป็นระบบที่เพิ่มขึ้นมาตอนเลเวล 56 นะครับก็คือตัวนี้ทะลวงนะครับ ระบบทะลวงตัวนี้เนาะมันก็คือระบบในส่วนตัวของที่ทำให้เรานะครับสามารถทะลวงวงแหวนเนี่ยจาก 50,000 ปีเนี่ยเป็น 60,000 ปีได้แล้ว effect status เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับเข้าใจตรงกันเนาะสมมติผมยัง แป๊บนึงนะครับ ผมอยากทะลวงตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้นะครับนกนะผมอยากทะลวงตัวนี้นะครับเนี่ยสังเกตนะว่ามันจะใช้เนี่ยวงแหวน 50,000 ปีเนี่ย1วงเห็นไหม กับในส่วนตัวของวงแหวน 50,000 ปีเราอีก 1 วงนะครับสังเกตแล้วก็ status เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตนะว่าเราเนี่ยต้องเลือกวงแหวนดีๆในการตีบวกนะครับเพราะว่าการเล่น status เนี่ยสมมุติผมเล่นในส่วนตัวของวงแหวนวิญญาณตัวนี้ใช่ไหมแล้ว status ของผมเนี่ยเป็นเลือดแบบ เป็นเลือดแบบเป็นหน่วยใช่ไหมครับ มันก็จะกลายเป็นเลือดแบบเป็นหน่วยเมื่ออัพขั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะอัพเป็นในส่วนตัวของจากเลือด 2,500 เป็น 2,700 แต่ถ้าผมไปเลือกอันอื่นล่ะตัวนี้ crit damage เปอร์เซ็นต์ เป็นของสายโจมตีใช่ไหม crit damage เปอร์เซ็นต์ครับมันก็จะอัพเป็น crit damage เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกวงแหวนของเรานะครับเราต้องเลือกดีๆต้องเลือกที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่ายิ่งอัพขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันยิ่งบวกในส่วนตัวของวงแหวนวิญญาณนั้นเนี่ย status นั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าในส่วนของแสนปีเนี่ยผมไม่รู้ว่า random ไหมน่าจะไม่ random ครับน่าจะขึ้นอยู่กับการที่เราเลือก status วงแหวนชิ้นแรกที่เราจะตีบวกเลยก็คือตอนนี้ของผมเลือกเป็น crit damage ใช่ไหมถ้าใครจะเล่น PVP ก็อาจจะเล่นเป็น speed ใช่ไหม เล่นเป็นสาย speed อะไรอย่างเงี้ยขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนเลยนะ PVP ก็เล่น speed ถ้าฟาร์มด่านมอนตีบอสอะไรก็เป็น crit damage อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้การที่เราจะอัพวงแหวนนะครับง่ายๆเลยก็คือใช้วงแหวนวิญญาณอีกอันหนึ่งที่เป็นสายเดียวกันนะครับสมมุติผมจะเอาวงแหวนด้วงใช่ไหมเนี่ยวงแหวนด้วงสังเกตนะว่าผมเนี่ยไม่มีวงแหวนด้วงที่ใช้ตีบวกใช่ไหมมันก็จะไม่มีขึ้นมาแต่เมื่อผมใช้ในส่วนตัวของวงแหวน ที่เป็นสายนกใช่ไหมครับซึ่งวงแหวนนกที่ผมเหลืออยู่ในคลังเนี่ยเหลือ2อันใช่ไหมมันก็จะมีมาให้เราบวกเพราะฉะนั้นการตีบวกวงแหวนเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละสายด้วยมันต้องเอาสายเดียวกันนะครับมาตีบวกก็คือถ้าเป็นนกก็ต้องเอานกมาตีบวกถ้าเป็นกิเลนก็ต้องเอากิเลนมาตีบวกไม่สามารถใช้แบบเป็นวงแหวนสายอื่นได้ถึงจะเป็นวงแหวน สายตีหมู่เหมือนกันอย่างเช่นสายเสือแล้วก็สายแมงป่องใช่ไหมเราก็ไม่สามารถข้ามสายได้เราต้องใช้ไม่แมงป่องก็แมงป่องเสือก็เป็นเสือประมาณนี้นะครับประมาณนี้แล้วคราวนี้เราจะตีบวกยังไงก็คลิกไปเลยครับคลิกไปปุ๊บนะครับ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ครับหลอดเนี่ยมันมีอัตราการติดครับเขาเขียนบอกว่าการสำเร็จต่ำสำเร็จต่ำนะครับมันสามารถตีบวกได้ตอนนี้เลยเข้าใจตรงกันไหม อันนี้คือเทคนิคเลยนะเราสามารถตีบวกตอนนี้ได้เลยไม่จำเป็นต้องรอในส่วนตัวของปราณบรรพกาลครับปราณบรรพกาลเนี่ยคือวัตถุดิบในการเพิ่มในส่วนตัวของโอกาสสำเร็จซึ่งถ้าใส่10ชิ้นมันจะโอกาสสำเร็จ 100% แต่ถ้าใครมีวงแหวน 50,000 ปีเยอะๆแล้วอยากโยโย่อยากแบบกูอยากเน้นดวงนะครับแบบคนมันดวงดีอะไรประมาณนี้ผมรู้สึกว่าไออัตราต่ำที่เขาขีดมาเนี่ยประมาณนี้นะ ผมว่าโอกาสติดประมาณ 30% ถ้ามองจากสายตานะสายตาเนี่ยผมว่าโอกาสติด 30% ถ้าใครมีวงแหวนวิญญาณเยอะๆแล้วคิดว่าเฮ้ยฟาร์มหาปราณบรรพกาลเนี่ย 60,000 ปีเนี่ยไม่ได้ว่ะก็ตีสดไปเลยครับสามารถตีบวกได้นะครับสามารถตีบวกได้อันนี้คือแบบไม่ได้มั่วนะเนี่ยกดได้นะนี่แต่ผมไม่กล้านะครับ เนี่ยเห็นไหม อัตราทะลวงสำเร็จขณะนี้ไม่สูงหากทะลวงล้มเหลวไม่คืนวัตถุดิบนะครับพูดง่ายๆคือวงแหวนเราไม่ได้แตกนะแต่วงแหวนที่เป็นวัตถุดิบจะหายไปเลยเข้าใจตรงกันไหมครับสามารถตีบวกได้ตอนนี้เลยนะครับอยากตีก็ตีครับแล้วแต่คนนะแต่แนะนำว่าถ้าใครแบบกั้นใจหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าวงแหวน 50,000 ปีก็ฟาร์มยากอยู่นะครับนะก็สามารถฟาร์มในส่วนของปานบรรพการได้ปานบรรพการสามารถฟาร์มได้ที่ไหนนะครับเราสามารถนะเมื่อเราเลเวล56ใช่ไหมครับเข้าไปที่ตรงนี้ครับเจ้าอูจีเนาะ แล้วให้เรากดไปที่ป่าสนธยาตรงนี้ครับ ป่าสนธยาเลเวล2ตรงนี้เนี่ยนะครับ 30,000 ปีถึง 50,000 ปีเหมือนกันนะแต่ไม่สามารถฟาร์มหาในส่วนตัวของไอปานบรรพการได้เห็นไหมแต่ถ้าเราอัพขั้นนะครับไปป่าใจกลางเนี่ยเลเวล3ใช่ไหมครับเราจะสามารถฟาร์มหานะครับในส่วนตัวของปานบรรพการ 60,000 ปีนะได้จากระดับกระวีขึ้นไปครับนะระดับยากเย็นเนี่ยจะไม่มีเห็นไหม ระดับกาวีเนี่ยจะสามารถฟาร์มหาปานบรรพการเนี่ย60,000 ปีได้เริ่มได้แล้วนะครับแล้วก็ระดับนรกเนี่ยมหานรกเนี่ยเหมือนกันสามารถฟาร์มได้ถามว่ามันยากไหมก็ค่อนข้างยากครับแต่ถ้าใครมีทีมจูจูชิงเนี่ยก็น่าจะสามารถฟาร์มได้แบบสบายๆอยู่นะไม่ได้ยากอะไรนะถ้าใครมีทีมจูจูชิงสักประมาณ800,000 900,000 1 ล้านอะไรประมาณนี้ก็สามารถยิงทีเดียวน่าจะหายหมดเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันแรงกับจูจูชิงนะครับง่ายๆเนาะประมาณนี้อันนี้คือวัตถุดิบในการฟาร์มหาเข้าใจไหมแล้วเมื่อเราอัพเลเวลไปอีกเลเวลหนึ่งครับเลเวลไปเลเวล59มันก็จะมีในส่วนตัวของปานบรรพการเนี่ยจาก 60,000 ปีเป็น 70,000 ปีนะครับ 70,000 ปีอย่างที่บอกนะครับมันจะคล้ายๆในส่วนตัวของวงแหวนตรงนี้เลยนะ
我在想。
ตอนนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆสังเกตเนาะว่าในส่วนตัวของ50,000 ปีเป็น 60,000 ปีนะครับเราจะใช้ในส่วนตัวของปานบรรพการ 60,000 ปีใช่ไหมแต่เมื่อเราอัพเป็น 60,000 ปีเรียบร้อยแล้วนะครับปานบรรพการตัวนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น 70,000 ปี นะมันจะไม่ใช้ 60,000 แล้วมันจะเป็น 70,000 ใช่ไหม แล้วคราวนี้เราตี 70,000 เสร็จใช่ไหมครับมันก็จะใช้ปานบรรพการเป็น 80,000 พอเราตี 80,000 เสร็จการที่เราจะอัพจาก 80,000 เป็น 90,000 เราก็ต้องใช้ปานบรรพการเนี่ย 90,000 ปี พอเราติด 90,000 ปีแล้วใช่ไหมครับมันจะคราวนี้ปัญหาเลยปัญหาของการตีบวกเมื่อเราตีบวกติด 90,000 ปีแล้วใช่ไหมครับในส่วนตัวของเหมือนกับ patch นี้นะครับปัจจุบันเนี่ยเหมือนมีคน spoil มานะครับว่า patch นี้เนี่ยยังไม่มีในส่วนตัวของปานบรรพการเนี่ยระดับแสนปีนะครับพูดง่ายๆคือมันอาจจะค้างเติ่งอยู่ที่ประมาณ 90,000 ปีนะครับปัจจุบันเนี่ยจะมีการค้างเติ่งอยู่ที่ 90,000 ปีเพราะว่าปานในส่วนตัวของบรรพการแสนปีเนี่ยนะครับมันจะเป็นสีแดงนะครับยังไม่มีให้ฟาร์มใน patch นี้นะใน patch นี้แต่มีสูตรในการตีโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ปานบรรพการตั้งแต่ 70,000 80,000 90,000 100,000 ไม่จำเป็นครับสูตรนี้ผมได้มาจากเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆแชร์มาให้ผมดูนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านโพยหน่อยแล้วกันเนาะ สักครู่นะครับ ในส่วนตัวของ ตรงนี้นะครับในส่วนตัวของการตีนะครับ ตั้งแต่ 50,000 ปีเป็น 60,000 ปี โอกาสติด 100% นะครับเขาจะใช้วงแหวนนะครับวงแหวนเนี่ย 50,000 ปี 1 วง แล้วก็ลูกแก้ว 60,000 ปี 10 วงก็คือลูกแก้วบรรพกาลตรงนี้เนาะ10 วงใช่ไหมแล้วก็บวกกับในส่วนตัวของวงแหวน 50,000 ปีที่ผมบอกเนี่ยนะครับมันจะเป็นอัตราติด 100% แต่ถ้าใครอยากโยโร่อย่างที่ผมบอกสามารถตีบวกได้น่าจะมีโอกาส 30% ในการติดใช่ไหมแต่ถ้าใครอยาก 100% ติดก็ใช้ลูกแก้วบรรพกาล 60,000 ปีครับอันนี้เนี่ยจะมีโอกาสตี 50,000 ปีแล้วก็ 60,000 ปีติด 100% ใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยเมื่อเรามาถึงในส่วนตัวของ 60,000 ปีไป 70,000 ปีเนี่ยถ้าเราอยากตีติด 100% นะครับมันจะค่อนข้างเริ่มยากแล้วนะครับเราก็จะใช้ในส่วนของวงแหวนวิญญาณ 50,000 ปี 2 วง2 วงแล้วก็ใช้ลูกแก้วอัพขั้นเนี่ยนะครับ 70,000 ปีหรือว่าลูกแก้วบรรพกาลเนี่ยนะครับ10 วงก็จะมีโอกาสติดในส่วนตัวของ 70,000 ปี 100% นั่นเองนะครับแล้วคราวนี้มาเป็น 80,000 ปีเนี่ยมันเริ่มมี 2 ทางเลือกแล้วนะครับ 80,000 ปีเนี่ย จาก 70,000 ปีจะเป็น 80,000 ปีนะครับมันจะมีอยู่ 2 ทางเลือกเนาะก็คือทางเลือกแรกนะครับใช้วงแหวน 50,000 ปี 3 วงนะครับแล้วก็ลูกแก้วอัปเกรดนะครับ 80,000 ปี 10 วงก็คือใช้แบบโอกาสติด 100% จากตรงนี้เลยก็คือเปลี่ยนตัวนี้นะครับเป็น ในส่วนตัวของปานบรรพกาล 80,000 ปีใช่ไหมแล้วก็ใช้ในส่วนตัวของวงแหวน 50,000 ปีเนี่ย3 วง แต่มันจะมีอีกเทคนิคนึงครับเป็นเทคนิคที่เรียกได้ว่าจะสามารถลัดขั้นของเขาได้เลยกันนะครับนะเราจะใช้วงแหวนวิญญาณ 70,000 ปี 2 วง2 วงนะแล้วก็วงแหวนวิญญาณนะครับ 60,000 ปี 1 วงโอกาสติดจะ 100% พูดง่ายๆคือเราเนี่ยจะใช้ในส่วนตัวของการตีบวกเนี่ยจาก 50,000 ปีเป็น 60,000 ปีเนี่ย1วงใช่ไหมแล้วเราก็จะใช้จาก 60,000 ปีเป็น 70,000 ปีเนี่ยอีก 2 วงก็คือเป็น 70,000 ปี 2 วงแล้วก็ 60,000 ปี 1 วงพูดง่ายๆคือเราจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ในส่วนตัวของปานบรรพกาลเนี่ย 80,000 ปีเราจะใช้แค่ในส่วนตัวของปานบรรพกาล50,000 ไอ้ 60,000 ปีแล้วก็ 70,000 ปีในการอัพขั้นเป็น 60,000 ปี 1 วงแล้วก็ 70,000 ปี 2 วง แล้วคราวนี้เราจะใช้วงแหวน 70,000 ปี 2 วงกับวงแหวน 60,000 ปี 1 วงเนี่ยในการตีบวกนะครับจาก 70,000 ปีนะเป็น 80,000 ปีโอกาสติด 100% อันนี้คืออีกเทคนิคนึงนะครับ แล้วก็จาก 80,000 ปีเป็น 90,000 ปีครับก็เหมือนเดิมเลยก็คือมันจะมี 2 เทคนิคด้วยกันก็คือใช้วงแหวนวิญญาณนะครับ50,000 ปี 3 วงแล้วก็ลูกแก้วนะครับในส่วนตัวของปราณบรรพกาลเนี่ยนะครับ 90,000 ปีเนี่ยนะครับ10 ลูกด้วยกันเนาะแต่ว่าในส่วนตัวของเทคนิคอีกอันนึงเนี่ยนะครับจะเป็นเทคนิคที่แบบว่าเราสามารถทะลุขั้นได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปหาลูกแก้วในส่วนตัวของปราณบรรพกาลนะครับ 90,000 ปีเราจะใช้ในส่วนของวงแหวน 70,000 ปีครับ3วงแล้วก็วงแหวน 60,000 ปี 1 วงอัตราการตีบวกเนี่ยจาก 80,000 ปีเป็น 90,000 ปีเนี่ยจะติด 100% แล้วก็ถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ 90,000 ปีไป 100,000 ปีเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าใน patch ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีวงแหวนในส่วนตัวของปานบรรพกาลเนี่ยแสนปี เราเลยจะไม่สามารถทะลวงวงแหวนแสนปีได้โดยใช้ในส่วนตัวของปานบรรพกาลเข้าใจไหม เราจะเป็นที่จะต้องใช้สูตรนี้ครับก็คือวงแหวนวิญญาณนะครับ 70,000 ปี 4 วง แล้วก็ใช้วงแหวนวิญญาณ 60,000 ปีอีก 1 วง โอกาสตีจาก 90,000 ปี เป็นแสนปีจะติด 100% เพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าหลักๆแล้วเนี่ยเราจะต้องฟาร์มหาในส่วนตัวของปานบรรพกาลเนี่ย 60,000 ปีแล้วก็ 70,000 ปีเป็นหลัก เพราะว่าเราเนี่ยเพื่อๆสังเกตนะว่าไม่ว่าจะเป็น 80,000 ปี 90,000 ปี 100,000 ปีเนี่ยจะใช้แค่วงแหวน 70,000 ปี แล้วก็วงแหวน 60,000 ปี หลักๆแล้ววงแหวน 60,000 ปีใช้แค่วงเดียว แต่นอกนั้นเนี่ยนะครับจะใช้วงแหวน 70,000 ปีเนี่ยนะครับ ขั้น 80,000 ใช่ไหมเราจะใช้ 70,000 ปี 2 วง ขั้น 90,000 ปีนะครับเราจะใช้วงแหวน 70,000 ปี 3 วงใช่ไหมแล้วก็ขั้น 100,000 ปีเราจะใช้วงแหวน 70,000 ปี 4 วงแล้วก็วงแหวน 60,000 ปี 1 วงใช่ไหมหลักๆแล้วเนี่ยผมว่าเราต้องฟาร์มหาในส่วนตัวของปานบรรพกาลของวงแหวน 70,000 ปีครับหลักๆแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเทคนิคแล้วกันนะครับเนาะโอเคก็สำหรับใครที่ชอบเนาะนะครับผมก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยกันครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับเนาะก็เทคนิคเนี่ยมันจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับแต่มันจะมีเทคนิคที่ขี้โกงกว่านี้นะครับแต่มันจะเป็นที่จะต้องใช้วงแหวนวิญญาณแบบ lucky อันนี้บอกก่อนเลย มันจะมีการใช้วงแหวนวิญญาณแบบ lucky แล้วก็วงแหวนแบบวิญญาณแบบ lucky เนี่ยอีก1วงนะครับมันจะใช้วงแหวน lucky 2วงเข้าใจตรงกันนะแล้วก็มันจะใช้วงแหวนตัวนี้เป็นสีทองผมจำไม่ได้ว่าขั้นไหนนะครับแล้วมันจะมีโอกาสตีบวกนะครับ 50,000 ปีเป็นแสนปีครั้งเดียวติดเลยมันจะเหมือนกับในส่วนตัวของการตีกระดูกวิญญาณที่ผมบอกครับมันจะคล้ายๆของจูจูชิงที่ผมตีบวกเนี่ยตรงนี้ตรงไหนนะ
石落山涧我将。
เนี่ยครับนี่
石落。
ของถังซานอุรับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะมีวงแหวน lucky เหมือนกันครับมันไม่ได้มีแค่กระดูกวิญญาณ lucky มันจะมีวงแหวน lucky เหมือนกันเป็นอย่างนี้เลยมันจะบวกค่าโชคครับแล้วเราใช้วงแหวน lucky เนี่ย2วงถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยวงแรกเป็น 50,000 ปีหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่วงที่2เนี่ยเป็น 80,000 ปีหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันผมจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมไปหาเทคนิคมาก่อนแล้วคราวนี้เราจะตีบวกเนี่ยจาก 50,000 ปีเนี่ยมีโอกาสเนี่ยเป็นแสนปีได้แต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยโอกาสมันจะมีโอกาสประมาณ
石落山涧石久盛，上朝多。
20-30% มาครับในการตีบวกติดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่รีบร้อนแบบเน้นดวงอัพทีเดียวจาก 50,000 ปีเป็นแสนปีเนี่ยก็ให้อัพตีแบบ 100% ดีกว่านะประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับเทคนิคเนี่ยก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยน่าจะมีแต่เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวถ้าเจอเทคนิคใหม่เดี๋ยวผมจะเอามาบอกเพื่อนๆแล้วกันครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ